สวัสดีค่ะทุกคนคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ กี้พาทุกคนมาวัด ยอดนิยมของ กรุงศรีอยุธยา หรือว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกวัดหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย กี้จะเข้ามาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่าตอนที่มาถึงเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นวันหยุด แล้วก็เป็นวันอาทิตย์สิ้นเดือนด้วยใช่ไหมคะ ก็มีคนเข้ามากราบพระนะคะ เข้ามาชม วิหารสวยๆนะคะ เข้าไปกราบพระพุทธรูปในอุโบสถหลังเล็กอันนี้นะคะ รวมไปถึงเข้าไปดูภาพเขียนในศาลาการเปรียญที่อยู่ทางด้านริมน้ำแล้วก็ขึ้นไปกราบนะคะ พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ก็ วัดนี้ จริงๆหลายคนที่เปิดเข้ามาดูเนี่ยเห็นวัดทันทีก็คงจะรู้แล้วว่าที่นี่เป็นวัดอะไร นะคะ สวยมากค่ะทุกคน เมื่อกี้กี้ไปยืนเล็งอยู่นะคะว่า พระพุทธรูปที่อยู่บน วิหารของที่วัดเนี่ย เอ๊ะทำไมถึงเป็นสีแบบนั้น พยายามหารูปเก่าๆที่ตัวเองเคยถ่ายไว้เมื่อ หลายเดือนก่อนที่ได้เข้ามาที่นี่นะคะ <laughs> ก็หารูปไม่เจอรูปมันเยอะมากหาไม่เจอ แต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นที่มาเนี่ย หลวงพ่อที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารเนี่ย จะใส่จีวรสีเหลืองนะคะกี้ก็เลยไม่มั่นใจว่าตอน original เดิมๆเนี่ยพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่บนเนี้ยสีองค์เป็นสีนี้หรือเปล่า หรือว่าเขามีการบูรณะให้เป็นสีแบบนี้ แต่ขอบอกนะคะ ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากจริงๆนะคะ คือไม่ผิดหวังนะคะ ทุกครั้งที่เข้ามาที่วัดเชิงท่าทีไรนะกี้ไม่ผิดหวังเลย ประวัติก็คงไม่ต้องพูดกันมากนะคะ วัดนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ย มีเป็นลักษณะของตำนานด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวระบุถึงวัดนี้ในพระราชพงศาวดารตอนปลายๆนะคะ ว่าเป็นวัดที่ คือน่าจะสร้างมาตั้งแต่อยุธยาช่วงต้นๆแหละ แล้วก็คงมีการบูรณะกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆในทุกๆรัชกาลนะคะ คือเริ่มแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าวัดเชิงท่าเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะของตำนานที่เศรษฐีเนี่ยเขาสร้างเรือนหอไว้ให้กับลูกสาวนะคะ เพื่อต้องการที่จะให้ เป็นเรือนหอและอยู่กับผู้ชายที่พ่อหาให้ นะคะ ทีนี้ลูกสาวก็หนีไปกับผู้ชายที่ตัวเองรักนี่แหละนะคะ เสร็จแล้วก็ไม่ยอมกลับมาสักที สุดท้ายเนี่ยเศรษฐีก็เลยยก วัดแห่งนี้นะคะ หรือว่าเรือนหอเก่าเนี่ยแหละ ให้เป็น สิ่งปลูกสร้างหรือว่าเป็น ศาสนสถานของวัดไปนะคะ โดยแรกเริ่มเนี่ยคือชื่อว่าวัดคอยท่านะคะ วัดตินท่า วัด เชิงท่านี่มาหลังๆแล้วนะคะ แล้วก็ ชื่อเป็นทางการรู้สึกจะเป็นวัดโกษาวาสเนาะประมาณนี้นะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะเกี้ย คือเคยบอกกับทุกคนว่าเราอยากจะตามรอยสมเด็จพระเจ้าตากนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองสังคมโรคระบาดโอ้มันเยอะไปหมดนะคะทำให้ติดติดขัดขัดไปหมดเลยนะคะกี้ก็ยังแบบไม่ได้ตามรอยพระองค์แบบจริงๆจังๆสักทีนะคะ คือล่าสุดในอยุธยาเนี่ย เราจะไปที่พระที่นั่งทรงปืนในวังหลวงใช่ไหม แล้วก็มาที่วัดนี้นะคะวัดเชิงท่านี่แล้วก็ไปที่ไหนล่ะวัดพิชัย นะคะเป็นจุดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินนะท่านตั้งทัพ ในตอนนั้นเนี่ยนะคะท่านดำรงยศอยู่เป็นทหารนะคะเป็นทหารดำรงยศเป็นพระยาวชิรปราการเป็นยศสุดท้ายของท่านนะคะหลังจากนั้นก็ ก่อนที่อยุธยาเราจะเสียกรุงในครั้งที่สองนะคะท่านก็เกณฑ์ผู้คนนะคะข่าวว่าประมาณสัก500นะคะบางกระแสก็บอก1,000ประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละไม่เกินนี้แหละนะคะออกไปจากค่ายวัดพิชัย นะคะแล้วก็ออกไปนะคะตอนนั้นก็มีผู้คน โจษจันกันไปต่างๆนานาบางคนเห็นด้วยก็เข้าใจบางคนไม่เห็นด้วยก็มองว่าทำไมถึงหนีทัพอะไรก็ว่ากันไปแต่เกี้ยมีโอกาสได้ฟังนะคะการ พูดคุยของท่านอาจารย์ที่เขาอยู่ในแวดวงของประวัติศาสตร์หลายๆท่านนะคะที่กี้ติดตามท่านมาเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็อ่านหนังสือด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ท่านเนี้ย ท่านบอกว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านเป็นทหารนะคะคือท่านเหมือนมองเกมขาดอะนะคะว่าในครั้งนั้นเนี่ยอยุธยาเราไม่สามารถที่จะต่อสู้กับทางฝ่ายของทางพม่าได้อยู่แล้วนะคะท่านถึงได้ตัดสินใจ เกณฑ์ผู้คนหนีออกไปนะคะคือไปทางค่ายวัดพิชัยนั่นแหละ ก็กี้คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ถูกนะ เพราะว่าถ้าเกิดท่านไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยป่านนี้ไม่รู้ประเทศไทยเราจะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ เนอะ ประมาณนี้นะคะก็ อีกไม่นานเกินรอค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวกี้จะพาทุกคนไปตามสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่านนะคะเพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีคุณูปการต่อสยามของเรามากทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยท่านทรงยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเคยมีคนบอกว่าทั้งสองพระองค์เนี่ย ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะแต่ว่า ที่มาของทั้งสองพระองค์อาจจะต่างกันตรงที่ว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยท่านทรงมีแบ็คดีอ่ะ พูดง่ายคือท่านเป็นเชื้อหน่อเนื้อกษัตริย์อ่ะในภาพออกใช่ปะ คือพูดง่ายคือเป็นการกอบกู้แผ่นดินก็จริงแต่ว่า ท่านเหมือนมีกำลังนะคะคือต้นทุนดีพอสมควรอยู่นะคะแต่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยคือท่านเนี่ยความสามารถล้วนๆนะคะ คือเริ่มจากไม่มีอะไรอะทุกคนนึกภาพออกไหมอะออกไปจากอยุธยาตอนนั้นก็มีคนไปแค่หยิบมือเดียว นะคะแล้วคนที่ไปร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากในเวลานั้นเนี่ย มีแต่ใจล้วนๆอะนะคะมีแต่ใจที่จะเข้ามาช่วยนะคะประมาณนี้นะคะถึงได้บอกว่า10 กว่าปีนะคะที่พระองค์ทรงปกครองกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรนะคะหรือว่ากรุงธนนั่นแหละนะคะ10 กว่าปีที่พระองค์ทรงปกครองอยู่นะคะเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวของราชวงศ์ธนบุรีเนี่ยนะคะกี้ก็มองว่าเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่คนไทยจดจำไม่เคยลืมนะคะวัดนี้ก็เช่นกันนะคะมีผู้คนเข้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่มาดูความสวยงามของวัดเชิงท่า เขาไม่ได้มาตามรอยกาลเกตอย่างเดียวนะคะไม่ใช่อันนั้นคือเป็นส่วนหนึ่งที่มันต่อยอดไงแต่ลึกๆแล้วจริงๆอ่ะเข้ามากราบสมเด็จพระเจ้าตากสินกันนั่นแหละนะคะ เป็นสิ่งที่นี่แหละมันตื้นตันใจเนาะตื้นตันใจ ทุกคนคะกี้คงไม่สามารถจะถ่ายแบบให้เก็บรายละเอียดแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เพราะว่า โบราณสถานอยุธยาตอนนี้นะคะเขาปิดไม่ให้เข้าใช่ไหม รวมไปถึงวัดวาอารามต่างๆที่อาจจะเปิดให้เข้าก็จริงแต่ว่าด้วยความที่ผู้คนอาจจะไม่ได้มาคึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยบางจุดก็อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยยังมีการบูรณะบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บภาพเนี่ยก็คงต้องเก็บสูงๆหน่อยนะคะอย่าไปสาดมากเพราะว่า หญ้าเยอะมันเยอะนะคะภาพไม่สวยงามก็อย่าถ่ายออกไปนะคะไม่ดี อ่ะอันนี้เป็นอุโบสถที่กี้บอกไงคะว่าอุโบสถอันนี้คงจะสร้างทีหลังแหละนะคะแล้วก็รูปแบบการก่อสร้างของอุโบสถในยุคอยุธยาตอนปลายๆกลางลงมาถึงปลายเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่ใหญ่หรอกมันจะเล็กนะคะทุกคนเห็นไหม อันนี้มันเป็นรูปร่องรอยของบริเวณกำแพงแก้วของวัดเดิมๆ original เห็นปะ เนี่ยมันจะมีทางเข้าเมื่อกี้ตอนที่กี้เข้ามาจากทางฝั่งทิศตะวันออกมันก็มีทางเข้าเข้ามาอย่างนี้แหละ เห็นปะเนี่ยลักษณะเงี้ยแต่สมัยก่อนมันจะมีซุ้มประตูมันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นซุ้มอยู่ข้างบนทุกคนนึกภาพออกปะ ประมาณเหมือนเวลาเราไปวัด วัดอะไรนะ วัดราชบูรณะ วัดพระรามใช่ไหมที่ตรงซุ้มประตู กำแพงแก้วมันจะเป็นซุ้มอยู่ข้างบนแต่อันนี้มันหายไปแล้วนะคะอันนี้มันเป็นร่องรอยของ original วัดเดิมๆที่คิดว่ามันออกไปถึงนู่นเลยแหละนะคะมันออกไปถึงนู่นเลยนะคะแล้วพอตอนหลังๆเนี่ยก็มีการมาบูรณะเพราะฉะนั้นอุโบสถหลังเนี้ยนะคะทุกคนดูเสมาเป็นเสมาเดี่ยวแต่ว่าใบเนี่ยไม่ใหญ่ มันบ่งบอกให้รู้ว่ามันเป็นอยุธยาตอนกลางลงมาถึงปลายๆแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แอบมีรูปปั้นของสิงห์ของอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพราะว่าพระเจ้าตากสินท่านมีเชื้อจีนไง เห็นไหมคะ ประมาณนี้ พี่ขออนุญาตไม่เดินไปจนสุดนะประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า เก็บภาพก็ต้องเก็บให้มัน เก็บให้สวยอะนะคะไม่ใช่โอ้โหถ่ายอะไรออกไปก็ไม่รู้รกรุงรังนะคะไม่ได้ส่งผลดีต่อโบราณสถานเนี่ยไม่โอเคนะ คือกี้ไม่ได้อยู่ฝ่ายบูรณะโบราณสถานไงไม่จำเป็นต้องถ่ายเก็บภาพพวกนั้นไปนะคะ <laughs> อยากจะเก็บความรู้สึกดีๆสวยงามเอาไว้ในความรู้สึกมากกว่าเข้าไปในวิหารเข้าไปในอุโบสถไม่ได้แต่ข้างในมีพระพุทธรูปอยู่ เดี๋ยวถ้ากี้หารูปเก่าๆเจอกี้จะเอามาใส่ให้ตอนลงคลิปนะคะว่าข้างในมีพุทธรูปประดิษฐานอยู่องค์สีทองสวยงามจริงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นอุโบสถอย่างที่กี้บอกอ่ะมันเป็นรูปแบบการก่อสร้างแบบอยุธยาตอนปลาย สะพานทรงยาวท่องกลางแอ่นแบบเรือสำเภาอ่ะ ยุคพระนารายณ์ลงมาจะเป็นอย่างนี้หมดนะคะแล้วก็รูปแบบของอุโบสถเล็กๆแบบนี้นะคะดู ลวดลายคือพูดง่ายคือ ไม่ได้มีปูนป้องปูนปั้นอะไรตรงบริเวณประตูหน้าต่างไม่ขนาดนั้นนะคะมันจะคล้ายๆวัดอะไรนะ วัดอะไรล่ะที่เราไปกันมาที่เป็นลักษณะอุโบสถเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีดีเทลเยอะมากจริงๆวัดธรรมารามก็อุโบสถก็เล็กๆแบบนี้แหละ นะคะแต่อันเนี้ยอย่างที่บอกเขาคงบูรณะเพราะว่ากี้จำได้ว่าก่อนหน้านี้ เหมือนกับสีของตัว อุโบสถอ่ะมันไม่ได้เป็นสีนี้หรอกแต่นี่คือเขาบูรณะให้สวยงามก็ดีแล้วค่ะเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วมันก็ ไม่ได้ดู โดดเขาเรียกอะไรนะไม่ได้ดูผิดแผก อะไรไปขนาดนั้นนะคะคือโบราณสถานคือถ้าไม่บูรณะมันก็ยิ่งโทรมไงนะคะก็สวยดี ข้างหน้ามันจะเป็นรูปแบบของหมู่เจดีย์นะคะ วันนั้นกี้ได้ยินข้อมูลแวบๆเขาบอกว่า หมู่เจดีย์แบบนี้นะคะเป็นเจดีย์บรรจุอัฐิของ เจ้านายคือพูดง่ายคือเจ้านายหรือผู้คนที่ อยู่ใน คืออาจจะมาทำบุญวัดนี้ดูแลวัดนี้บูรณะวัดนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้ระบุลงไปว่าเป็นเจ้านายแบบชั้นไหนตระกูลไหนหรือชื่ออะไรคงไม่ได้ระบุขนาดนั้นนะคะแต่ว่า เขาบอกว่าหลังจากที่มีการอุทิศพื้นที่ของวัดนี้ให้กับ เศรษฐีเอาวัดนี้ให้กับวัดไปแล้วใช่ไหมเอาเรือนหอให้วัดไปแล้วใช่ไหม หลังๆก็มีการทำบุญอะไรกันมาเรื่อยๆแหละนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยมันถูกทิ้งร้างไปเนาะแล้วก็ในยุคของรัตนโกสินทร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงอยุธยาปลายๆลงมาประมาณเนี้ย เริ่มมีคนเข้ามาใช้วัดนี้นะคะเขาบอกว่าแถวๆเนี้ยมันใกล้กับอู่ต่อเรือนะคะมันเป็นอู่ต่อเรือตอนที่ ทุกคนจำได้ไหมตอนนั้นที่พระเจ้าตากสินน่ะท่านทรงออกไปจากวัดพิชัยใช่ป่ะ แล้วก็เสร็จแล้วท่านก็กลับมาเพื่อมาดูว่า จะอะไรนะ คืออยุธยาจะไปต่อได้ไหมสุดท้ายมันไปไม่ได้ เขาบอกว่าแถวๆนี้เหมือนจะเป็นอู่ต่อเรือนะคะเพราะตอนนั้นมีการต้องใช้เรือต้องใช้อะไรด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้แต่กี้ไม่แน่ใจว่าอู่ต่อเรือมันอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าฝั่งข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแม่น้ำลพบุรีนะคะ ข้ามฝั่งไปมันคือวังหลวงนะคะตรงบริเวณแถวๆพระที่นั่งทรงปืนนะคะปัจจุบันนี้มันก็จะเป็นวัดใหม่ชัยวิชิตไปแล้วเนาะเพราะว่าตรงนี้มันจะข้ามไปมันจะไม่ถึงตรงบริเวณแถวๆพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์สุริยาตอมรินทร์มันต้องแถวๆนู่นวัดหน้าพระเมรุ มันถึงจะมองเห็นกันนะคะประมาณนี้ หมู่เจดีย์ข้างหน้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันจะเหมือนเจดีย์ที่วัดสวนดอกที่เชียงใหม่ คือเป็นที่บรรจุอัฐิของเจ้านายที่คล้ายๆเหมือนแบบมีคุณูปการต่อวัดอะนะคะทำบุญอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดู สวยไหม สวยมากเลยอะ มีอยู่1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17กี้นับได้17นะทั้งรากฐานด้วยอะไรด้วยนะแต่มันอาจจะมีมากกว่านั้นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่กี้นับได้เท่านั้นอะ ประมาณ17 18ด้วยมั้งอนุด้วยมั้ง แต่ไม่ถึง20หรอกนะคะมันก็มีรูปร่างแตกต่างกันไปเป็น ระฆังเล็กระฆังย่อมุม เจดีย์ทรงอุ่นมีแอบมีทรงปางอยู่ตรงนู้นอันนึงนะคะแล้วก็ อันนี้ อันนั้นทุกคนอันนั้นทุกคนเห็นอันนั้นป่ะกี้ว่าอันนั้นมันคล้ายๆเจดีย์อันที่ เขาเรียกเป็นเจดีย์ทรงมะเฟืองอะ แต่มันเป็นมะเฟืองเล็กนะมันไม่ใช่มะเฟืองใหญ่มันจะไม่เหมือนกับ เจดีย์ทรงมะเฟืองที่อยู่หน้าอุโบสถของที่วัดราชประดิษฐานอะที่ตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนจะมีการมาบูรณะกันในช่วงของรัชกาลที่เท่าไหร่นะ5 หรือ 6เนี่ย นะคะประมาณนี้แหละรัตนโกสินทร์อะมีการมาทำเป็นเจดีย์2อันก็คือเป็นพระประโทนอันหนึ่งแล้วก็เจดีย์ทรงมะเฟืองอันหนึ่งสวยงามมากนะคะแต่อันเนี้ย กี้ไม่แน่ใจว่าแบบนี้เขาเรียกว่าทรงมะเฟืองหรือเปล่านะ แต่มันคล้ายๆไงมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นซี่ๆซี่ๆเป็นแบบ มันสวยมากอะนะคะเก็บภาพไปให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังที่กี้ยืนตรงเนี้ยมันเป็นวิหาร แต่ความเท่ของวิหารที่วัดเชิงท่าแห่งนี้คืออะไรรู้ป่ะ มันเป็นวิหารที่ตรงเนี้ยมันเป็นวิหารยาวทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันเป็นวิหารยาวนะแล้วก็มีประดิษฐานพุทธรูปองค์นี้อยู่เห็นปะข้างหลังเป็นปาง อ่ะเห็นปะเป็นเจดีย์ทรงปางนพสูรอยู่ข้างบนนู้นมีนกโอ้เราเพิ่งเคยเห็นนพสูรที่เป็นโบราณสถานอยู่ติดกับตัวเจดีย์ปางปกติไปมาหลายวัดไม่เคยเจอนพสูรเลยนพสูรอัปหิลงมาอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะคะอันนี้เราได้เห็นนพสูรอยู่ข้างบนเห็นไหมคะทุกคน ลำพุขันฝักเพกาแล้วก็สลัดใด รวมไปถึงบริเวณที่เป็นข้างบนอันนั้นอ่ะ แล้วก็เป็นคล้ายๆเหมือนกริชอย่างนั้นอ่ะเขาบอกว่าเป็นการจำลองอาวุธของพระอินทร์หรือว่าพระอิศวรนะคะลักษณะของนพสูรเนี่ยเป็นการทำ มันเป็นเขาเรียกเป็นเครื่องประดับยอดบนของ